สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูปุ่นนะคะ วันนี้มาเจอคุณครู ในรายวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ เป็นไงเบื่อหรือยังคะอย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะ ตอนนี้ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการคูณใช่ไหมคะ อันแรกการคูณหนึ่งหลักกับจำนวนที่มากกว่าสี่หลัก มาเรื่องที่สองการคูณสองหลักกับจำนวนที่มากกว่าสี่หลัก แล้วก็มาการคูณสามหลักกับจำนวนสามหลัก ซึ่งคุณครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนได้ เป็นตัวอย่าง ที่จะนำเสนอให้กับนักเรียนได้ชมได้ดูได้ฝึก แล้วนักเรียนก็ฝึกบ่อยๆ ที่สำคัญนะคะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูคะ ท่องสูตรคูณให้แม่นนะคะ วันนี้ครูปุ่นมีอะไรมาฝาก มาฟังเพลงกันก่อนนะคะคนเก่ง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วก็ติดตามฟังเพลงก่อนจ้า พร้อมแล้วนะคะ ฟังเพลงก่อนนะคะคนเก่ง นะคะ จะได้ไม่เครียดค่ะนักเรียน เสียงเพลงเป็นเสียงที่ไพเราะใช่ไหมคะ ดังนั้น นักเรียนคนเก่งของคุณครูมาฟังเพลงก่อนก่อนที่จะได้ดูตัวอย่างในการทำ เรื่องของการคูณนะคะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใจบัวยิ่งยง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใจบัวยิ่งยง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใจบัวยิ่งยง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรบัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรบัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรบัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรบัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรบัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแป
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง
ด
ไรบัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรบัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้ สิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดสิบเอ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งร้อยสามสิบสอ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง
ง
ใจบัวยิ่งยง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สิบสองหนึ่งสิบสองสองสองยี่สิบสี่สองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสี่สิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสองสิบหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสามสิบสองสองสิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใจบัวยิ่งยง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
เป็นไงคะ สนุกไหมคะนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะสนุกกับ เพลงนะคะเพลินเพลงกับการท่องสูตรคูณนะคะ นักเรียนหลายๆคนท่องคล่องแล้วนะคะ นักเรียน พอนักเรียนท่องคล่องแล้ว นักเรียนก็ไปดูตัวอย่างนะคะในเรื่องของการคูณสามหลักกับจำนวนที่มากกว่าสามหลัก ซึ่งวันนี้คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียน เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการทำแบบฝึกหัด หรือเพื่อความเข้าใจของนักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ ตัวอย่างแรก ซึ่งคลิปที่แล้วคุณครูก็อธิบายไปแล้วนะคะ สองพันสี่ร้อยห้า ทำหน้าที่เป็นตัวตั้ง สามร้อยสิบเอ็ด ทำหน้าที่เป็นตัวคูณนะคะ พอนักเรียนที่น่ารักของคุณครู เขียน สองพันสี่ร้อยห้า คูณด้วย สามร้อยสิบเอ็ด แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ด้วยหมึกสีน้ำแดง นักเรียนจะได้ทราบว่า สองพันสี่ร้อยห้า ทำหน้าที่เป็นตัวตั้ง สามร้อยสิบเอ็ด ทำหน้าที่เป็นตัวคูณนะคะ ขีดเส้นใต้ด้วยหมึกสีแดงนะคะ นักเรียนหลายๆคนก็จะลืมนะคะ ไม่ลืมนะคะ คนเก่งนะคะ พอเราเขียนเรียบร้อยแล้วก็ขีดเส้นใต้แล้ว เราก็เริ่มมาคูณหลักที่หนึ่งเลยนะคะ หลักหน่วย หนึ่งคูณห้า หนึ่งคูณกับจำนวนใดเท่ากับตัวเดิมนะคะ หนึ่งคูณห้าก็เท่ากับห้าครับ หนึ่งคูณศูนย์ ศูนย์ครับ หนึ่งคูณสี่ ได้เท่ากับสี่ หนึ่งคูณสองเท่ากับสองนะคะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครู มีตารางไว้ให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเขียนตัวใหญ่เกินนะคะ แล้วก็ตัวเล็กเกิน อันนี้คือผลลัพธ์ของหลักหน่วย สองพันสี่ร้อยห้า ต่อไปเราหลักที่สองค่ะลูก หลักสิบใช่ไหมคะ หลักสิบมีเลขศูนย์กี่ตัว หนึ่งตัว เราก็ใส่ ใส่ศูนย์ในหลักหน่วยไว้ก่อนค่ะ เราก็คูณในหลักสิบ หนึ่งคูณห้าได้เท่ากับห้า หนึ่งคูณศูนย์ ศูนย์ หนึ่งคูณสี่ได้เท่ากับตัวเดิมครับ หนึ่งคูณสองเท่ากับสอง อันนี้ สองหมื่น สี่พันห้าสิบ เป็นผลคูณของ สองพันสี่ร้อยห้า คูณด้วยสิบนะคะ ต่อไปหลักที่สามคือหลักร้อย หลักร้อยมีเลขศูนย์กี่ตัวนะ สามตัวครับเราก็มาใส่ในหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบนะคะเราก็มาเริ่มคูณหลักที่สามคือหลักร้อยสามห้าสิบห้า ใส่ห้าทดไว้หนึ่งนะคะสามคูณศูนย์ ศูนย์ค่ะบวกกับทดหนึ่งก็เท่ากับหนึ่ง ต่อไปนะคะสามสี่สิบสองใส่สองทดไว้หนึ่งครับ สามคูณสองเท่ากับหกนักเรียนอย่าลืมบวกกับตัวทดด้วยนะคะไม่ใช่มาใส่หกเลยนะคะนักเรียนต้องบวกกับตัวทดก็เป็นเจ็ด แล้วเราก็เอาสามจำนวนนี้บวกกันก่อนที่จะบวกกันก็ขีดเส้นใต้ด้วยหมึกสีน้ำแดงหนึ่งเส้นครับแล้วเราก็เอาสามจำนวนนี้บวกกันนะคะ เริ่มบวกหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับห้า ศูนย์บวกห้าบวกศูนย์ก็เท่ากับห้า สี่บวกศูนย์ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า สี่บวกสองหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด สองบวกสองก็เป็นสี่เจ็ดดึงมาเลยนะคะผลลัพธ์คือ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า พอนักเรียนคูณเสร็จปุ๊บนักเรียนก็มาพิจารณาความสมเหตุสมผลด้านขวามือนะคะซึ่ง สองพันสี่ร้อยห้า ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน นักเรียนต้องมาดูหลักร้อย สี่ตัวหน้าเท่าเดิมหรือเพิ่มครับ ถ้าหลักร้อยสี่ตัวหน้าก็จะเป็น ตัวเดิมคือ สองพัน นะคะค่าประมาณของ สองพันสี่ร้อยห้า ก็คือ สองพัน สามร้อยสิบเอ็ด ค่าประมาณ จำนวนเต็มร้อยก็เท่ากับสามร้อย บรรทัดต่อมานักเรียนก็เอา สองพัน คูณด้วย สามร้อย ศูนย์ คูณกับจำนวนใดผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ศูนย์ นะคะดังนั้นนักเรียนคนเก่งของคุณครูเอาสามคูณสอง สาม สองเท่ากับหกแล้วนักเรียนก็มานับจำนวนศูนย์ว่ามีกี่ตัวมีห้าตัวลูกก็มาใส่ห้าตัวอย่าใส่เพิ่มใส่เกินอย่าตัดทิ้งนะครับมีห้าก็ใส่ห้าครับ ดังนั้น คำตอบ ก็จะได้เท่ากับหกแสนแสดงว่า เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนะคะ ในคำตอบเท่ากันไหมครับ มีใครแตกต่างจากนี้ไหมลูก ไม่มีเนาะอ่า ตามไปดูอีกตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สอง สี่พันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คูณด้วยสองร้อยยี่สิบสาม เราก็เอา สี่พันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ทำหน้าที่เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ สองร้อยยี่สิบสาม ทำหน้าที่เป็นตัวคูณเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมนะคะไม่ลืมไม่ลืมนะคะขีดเส้นใต้ด้วยสีแดงนะคะจะได้ทราบว่า พันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ทำหน้าที่เป็นตัวตั้ง สองร้อยยี่สิบสาม ทำหน้าที่เป็นตัวคูณ แล้วเราก็มาเริ่มคูณหลักหน่วย นะคะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดไว้สอง นะคะ สาม ห้า สิบห้า บวกกับทดสองก็เป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดไว้หนึ่ง สาม หก สิบแปด บวกกับทดหนึ่งก็เป็นสิบเก้า ใส่เก้าทดไว้หนึ่งนะครับ สาม สี่ สิบสอง บวกทดหนึ่งก็เป็นสิบสาม อันนี้คือผลลัพธ์ของ สี่พันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คูณด้วยสามนะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อมาหลักที่สองคือหลักสิบลูก หลักสิบ หลักสิบมีเลขศูนย์กี่ตัว หนึ่งตัว นักเรียนใส่ไว้เลยค่ะ นะคะ ใส่ตรงหลักหน่วยนะครับ ต่อมา สอง เจ็ด สิบสี่ ใส่สี่ทดไว้หนึ่ง ไม่ลืมนะครับ สอง ห้า สิบ กับทดหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดไว้หนึ่งค่ะ หก สอง สิบสอง บวกทดหนึ่งก็เป็นสิบสาม ใส่สามทดไว้หนึ่ง สอง สี่ แปด บวกกับทดหนึ่งก็เป็นเก้า อันนี้คือ สี่พันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คูณด้วยยี่สิบ นะคะ ต่อไปหลักที่สาม หลักร้อย หลักร้อยมีเลขศูนย์กี่ตัวนะ สองตัวครับ เราก็มาใส่ตรง หลักหน่วยหลักสิบสองตัวเลยนะคะ เราก็มาเริ่มคูณหลักที่สามคือหลักร้อย สอง เจ็ด สิบสี่ ใส่สี่ทดไว้หนึ่ง สอง ห้า สิบ กับทดหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดไว้หนึ่งนะคะ หก สอง สิบสอง กับทดหนึ่งก็เป็นสิบสาม ใส่สามทดไว้หนึ่ง ต่อไปนะคะ สอง คูณสี่ สอง สี่ แปด บวกกับทดหนึ่งก็เป็นเก้า แล้วเราก็ขีดเส้นใต้ด้วยหมึกสีน้ำแดง ขั้นตอนต่อไปทำอะไรนะครับ ก็เอาสามจำนวนนี้บวกกันนะคะลูก เริ่มบวกตั้งแต่หลักหน่วย หนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ก็เท่ากับหนึ่ง เจ็ดบวกสี่ เท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดไว้หนึ่งนะครับ ต่อมาหลักที่สามหลักร้อย เก้าคูณหนึ่ง สิบบวกกับสี่ สิบสี่ บวกกับทดหนึ่งก็เป็นสิบห้า ใส่ห้าทดไว้หนึ่งครับ สามบวกสาม หก บวกอีกหนึ่ง เจ็ด ตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นแปด ไม่ทิ้งนะคะลูก เก้าบวกหนึ่ง สิบ บวกสาม สิบสาม ใส่สามทดไว้หนึ่ง เก้าบวกทดหนึ่งก็เป็นสิบ คำตอบที่ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ครับ หนึ่งล้าน สามหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ขีดเส้นใต้ ด้วยหมึกสีน้ำแดงอีกสองเส้นนะคะทำไมสองเส้น เมื่อกี้ทำไมหนึ่งเส้น อันนี้เป็นผลลัพธ์ที่เอาสามจำนวนบวกกัน พอคูณกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนคนเก่งของคุณครูต้องไปพิจารณาความสมเหตุสมผล ซึ่ง สี่พันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน นักเรียนอย่าลืมนะคะ ไปดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยขอโทษค่ะ ไปดูหลักร้อยครับ หลงซะแล้วนะคะ แกล้งนักเรียนเฉยๆค่ะ ว่ามีคนดูตามคุณครูหรือเปล่านะคะ ถ้าจำนวนเต็มพันลูกต้องไปดูหลักร้อย หลักร้อยหก ตัวหน้าเท่าเดิมหรือเพิ่มครับ ถ้าหกตัวหน้าต้องเพิ่ม ค่าประมาณของ สี่พันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ก็จะเป็น ห้าพัน ครับ งงไหมคะ ตามไปดูอีกค่ะ สองร้อยยี่สิบสาม ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย พอจำนวนเต็มร้อย นักเรียนคนเก่งของคุณครูก็มาดูหลักสิบ เป็นเลขสองใช่ไหมคะ ตัวหน้าเท่าเดิมหรือเพิ่มครับ เท่าเดิมนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ สองร้อยยี่สิบสาม ก็คือ สองร้อย นะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็เอา ห้าพัน คูณกับ สองร้อย ง่ายไหมลูก จำนวนใดก็ตาม คูณด้วยจำนวนเต็มสิบ จำนวนเต็มร้อย จำนวนเต็มหมื่น จำนวนเต็มพัน จำนวนเต็มแสน ศูนย์คูณกับจำนวนใด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ศูนย์ เราก็สองคูณห้า สองห้า สิบ ศูนย์มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนก็มาใส่ห้า ให้ครบไม่ตัดทิ้งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งล้าน แสดงว่า หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผล เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนของคุณครู วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการคูณสามหลัก กับจำนวนที่มากกว่าสี่หลัก ซึ่งคุณครู นำตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดู สองตัวอย่าง มีคนไหนที่สงสัยหรือว่างง ไม่มีเนาะ ที่สำคัญนะคะ นักเรียนคนเก่ง ท่องสูตรคูณให้คล่อง เก้าห้า สี่สิบห้า เก้าเก้า แปดสิบเอ็ด แปดแปด หกสิบสี่ นะคะ ใส่ตัวหลังทดตัวหน้า ใส่ให้ตรงหลัก ถ้ามีตัวทดนักเรียนก็อย่าลืม ไม่ลืมนะคะ ฝึกท่องบ่อยๆ ถ้าไม่ท่องเดี๋ยวก็จะลืมนะคะ มีตัวอย่างสองตัวอย่างไว้ให้นักเรียนได้ดู เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการคูณนะคะ ยากไหมลูกไม่ยากใช่ไหมคะ เก่งอยู่แล้วนักเรียนคนเก่งของคุณครูนะคะ ค่อยๆทำนะคะลูกที่สำคัญใส่หลักเลขให้ตรงถ้ามีตัวทดนักเรียนอย่าตัดทิ้งลืมบวกไปด้วยนะคะ สองตัวอย่างที่ให้นักเรียนได้ชมและหวังว่านักเรียนที่น่ารักของคุณครูทำได้ และก็ไม่ผิดด้วยนะคะ นักเรียนที่ทำแบบฝึกหัดมาที่ส่งมานะคะหลายคนนะคะนักเรียนคะไม่ขีดเส้นใต้เขียนด้วยสีน้ำเงินหรือสีดำขีดเส้นใต้ด้วยหมึกสีน้ำแดงจะได้ทราบว่าอันจำนวนไหนทำหน้าที่เป็นตัวตั้งและจำนวนไหนทำหน้าที่เป็นตัวคูณ และจำนวนไหนที่เป็นผลลัพธ์ นะคะเราแสดงให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ งงไหมคะ คลิปนี้ เป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนคนเก่งของคุณครูได้ชมนะคะหวังว่าคงจะทำได้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคนเก่ง นักเรียนทุกคนที่น่ารักของคุณครูนะคะอย่าลืมท่องสูตรคูณบ่อยๆทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆนักเรียนก็จะ เก่งถ้านักเรียนท่องสูตรคูณไม่ได้ มาเรียนของเรื่องของการคูณนักเรียนก็จะไม่ทันเพื่อนนะคะอยากเก่งและก็ทันเพื่อนต้องฝึกท่องสูตรคูณบ่อยๆนะคะ นะคะฝึกบ่อยๆยิ่งคนไหนเก่งคล่องไม่ต้องพอถามปุ๊บตอบได้ปั๊บไม่ต้องเปิดโฉนดเลยนักเรียนสามารถตอบครูได้แสดงว่านักเรียนของคุณครูมีการฝึกฝนบ่อยๆฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆนักเรียนก็จะเป็นคนเก่งนะคะ เจอกันในชั่วโมงหน้าครับวันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ มีใครสงสัยอะไรหรือเปล่า ไม่สงสัยโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะคะ วันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนไปฝึกทำนะคะไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ วิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะคะวิทยาศาสตร์มีแบบฝึกหัดนักเรียนก็ทยอยทำนะคะซึ่งแต่ละวิชามีแบบฝึกหัดไม่มากแต่บางคนมาบ่นว่าทำไมเยอะจังเลยยากจังเลย นะคะไม่ยากนะคะลูกค่อยๆทำไป ครูสั่งให้ทำวันนี้สองข้อนักเรียนก็ทำสองข้อทำหนึ่งข้อก็ทำหนึ่งข้อนะวันนี้คณิตศาสตร์ไม่มีแบบฝึกหัดให้ทำแต่ให้นักเรียนไปทำอะไรนะครับคนเก่ง ฝึกท่องสูตรคูณแล้วก็ไปฝึกทำนะคะ เข้าใจนะคะเข้าใจตรงกันนะครับคนเก่ง คิดถึงนะครับ โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะคนเก่ง อย่าลืมไปฝึกท่องสูตรคูณบ่อยๆนะคะแล้วฝึกทำนักเรียนก็จะเก่งเก่งมากๆด้วยนะคะ หรือภาษาถิ่นบอกว่า เก่งอีหลีใช่ไหมคะ